Audi ประเทศไทยเตรียมเปิดตัว New Audi Q five T F S I E Plug-in Hybrid ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ จะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ จากที่ก่อนหน้านี้นะครับ Audi ได้ทำการเปิดตัว คิว แปด T F S I E ไปแล้วนะครับ ครั้งนี้ถึงคิวของ คิว ไฟว์ บ้างนะครับ ซึ่ง คิว ไฟว์ นะครับมีคู่แข่งโดยตรงก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม xDrive สามสิบ อี Mercedes-Benz จี แอล ซี สามร้อย อี รวมไปถึงตัว Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ ที แปด Recharge โดยความพิเศษของ คิว ไฟว์ ในครั้งนี้นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับพ่วงกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่จะมีแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์พร้อมกับเป็นระบบเสียบปลั๊กชาร์จนะครับซึ่งจะทำให้ตัวรถนะครับมีความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น และตัวพละกำลังนะครับก็แรงมากยิ่งขึ้นด้วย โดย คิว ไฟว์ นะครับมีมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อหรือว่า wheelbase อยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร ในส่วนของด้านขุมพลังแล้วก็เครื่องยนต์นะครับต้องมารอรุ้นกันนะครับว่า คิว ไฟว์ สเปคไทยนะครับจะได้รหัส ห้าสิบ T F S I หรือว่า ห้าสิบห้า T F S I นะครับโดยทั้งสองรหัสเครื่องยนต์นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร พ่วงเทอร์โบ โดยในตัว ห้าสิบ T F S I E นะครับจะมาพร้อมกับพละกำลังที่รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับตัวเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะ S-Tronic พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Quattro All Wheel Drive โดยแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ ส่วนตัวเลขที่โรงงานเคลมนะครับในตัว ห้าสิบ T F S I นะครับอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะทำได้ภายใน หกจุดหนึ่ง วินาที ส่วนความเร็วสูงสุดหรือว่า Top Speed จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของโหมดการขับขี่แบบไฟฟ้าล้วนนะครับตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ คิว ไฟว์ ตัวนี้สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสอง กิโลเมตร ในส่วนของรหัส ห้าสิบห้า T F S I E นะครับตัวเครื่องยนต์ทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะให้พละกำลังสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะ S-Tronic เช่นเดียวกัน พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Quattro All Wheel Drive โดยแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ ในส่วนของอัตราเร่งนะครับตัว ห้าสิบห้า นะครับจะมีอัตราเร่งที่ดีกว่าตัว ห้าสิบ T F S I นะครับโดยอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสามารถทำได้ภายใน ห้าจุดสาม วินาที ส่วนความเร็วสูงสุดนะครับถูกล็อกเท่ากันอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนนะครับระยะทางวิ่งสูงสุดตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี จะอยู่ที่ หกสิบสอง กิโลเมตร เช่นเดียวกัน ในส่วนของสเปคออปชันแล้วก็ราคานะครับของตัว Q5 นะครับต้องมารอรุ้นกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ ว่าจะได้รหัสเครื่องยนต์รุ่นไหนนะครับ ราคาจะออกมาเป็นอย่างไร จะถูกกว่าตัวเดิมหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับ ทางทีมงานจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับ และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ